ถึงแล้วฮักเขาการ์เด้นวิว เอ้ายังไม่ถึงมีแต่ป้าย เชี่ยนึกว่าเลี้ยวไปแล้วจะเจอเลย อะไรวะ
350 เมตร
อ๋อในระยะ300 เมตรระยะเดินได้ระยะเดินได้
แต่เหยียบคันเร่งไม่ได้นะ
โอ้โห
มีได้เปลี่ยนโช้คกันอ่ะบอกเลย
คาเฟ่ที่อะไรวะเนี่ยอย่างเงี้ยเรีย
คาเฟ่ลับไงลับไหมล่ะมึง
กร้านลับลับจริงโอ้โหห่างจากถนนชนบท4
รับไปเฮีย
กิโล
ยิ่งกว่าเจมส์บอนด์บอกเลย
ใครหามาวะ
ไอเอ็มหามา
ช่างหา
ลานจอดรถ
โอเค ลานจอดรถ ฮะแค่นี้
เฮ้ยมันมีกู
โอเค
มีห้องแอร์
ลานจอดรถ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมแพะแทะโฟมนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีพอดีเปิดใน TikTok ร้านนี้กำลังฮิตมากเลยใน TikTok เป็นร้านคาเฟ่ที่โคตรลับไม่ใช่ลับธรรมดาลับโคตรโคตรเข้ามาถนนชนบทอ่ะเราต้องเข้ามาอีก4 กิโลกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้คิดดูว่ามันลึกขนาดไหนแล้วก็เข้ามาถึงแล้วบรรยากาศดีมากเป็นส่วนตัวสุดๆก็จะเป็นลักษณะของ ร้านอาหารมีโซน outdoor แล้วก็มีคล้ายๆเป็นสระว่ายน้ำไม่รู้เล่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเล่นได้จะมีเด็กๆลูกของเพื่อนๆมาเล่นด้วยวันนี้มากับเพื่อนๆหลายคนเลยก็เดี๋ยวเข้าไปในร้านเข้าไปในห้องอาหารเลยจองไว้ละ เดี๋ยวเข้าไปกันในห้องดีกว่าเป็นคล้ายๆเป็นห้องคาราโอเกะ แต่ว่าไม่ใช่ห้องคาราโอเกะเป็น แนวว่าร้านอาหารที่มีห้องแบบว่าห้องให้เรานั่งกินได้สบายๆแล้วก็เป็นส่วนตัวอยู่ ทุกคนมาถึงหมดละ มาคนสุดท้ายโอเค สั่งอะไรกินมาบ้าง
น้ำปั่นสมูทตี้เขาจะทำเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อเหรอ แปลกๆดีเหมือนไอ้คล้ายๆโค้กกระป๋องอะแต่ผมสั่งไอ้นี่ไปดิอเมริกาโน่
นี่ไง
อ๋อเหรอโอเคมาแล้ว
เก๋ปะล่ะ
แน่นอนสำหรับมนุษย์น้ำตาลในเลือดสูงอย่างเรา
เก๊กฮวยบู
โอเคเราเริ่มกันที่กาแฟก่อนเลยดีกว่า ก็มาเป็นกระป๋องนี้เลย
ว้าว
สดชื่นสดชื่น โอเคตอนนี้ของก็มาบนโต๊ะเราเรียบร้อยนะครับ เรามากันหมด8คนวันนี้เมนูวันนี้ที่สั่งมานี่เลยปลาช่อนฮักเขา
Yes.
แล้วก็นี่ผ้าแซลมอนผัดเผ็ดกวางแล้วนี่ น้ำพริกปลาทูเห็ดโคนแล้วก็ แกงปูใบชะพูน่าจะเป็นยำผลไม้ป่ะหรือสลัดผลไม้ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่ใจใครสั่งมาแต่แกงปูใบชะพูนี่มากับนี่เลยนะโรตีด้วยแล้วก็ไข่ตุ๋นอันนี้หม้อไฟ อ๋อ นี่กินกับซีฟู้ด นี่วันนี้เด็ดแน่นอนวันนี้เด็ดแน่นอนทีเด็ดเพียบอย่างแรกเลยปลาช่อน นี่ ปลาช่อน นี่ ปลาทอดมันกรอบดี แปลกๆนะกินกับมะเขือมันอารมณ์คล้ายผัดผักน้ำมันหอยผัดมะเขือมันจะเข้ากันดีกินกับข้าวแล้วอร่อย เดี๋ยวลองนี่ดีกว่ากวางผัดเผ็ดกวาง เผ็ดร้อนถึงเครื่อง คือกินอาหารป่าต้องส่งอย่างเงี้ยแหละมากาญจนบุรีมากินอาหารป่ามากินให้มันแบบว่าได้รสพริกแกงถึงเครื่องกินแล้วเหงื่อออกซิบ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 อย่างเงี้ยของแท้
Okay. Yes.
ผ้าแซลมอน ตอนแรกดูนึกว่าเป็นยำแต่มันไม่ใช่ยำไงพอเป็นภาพ <coughs> เราเคยกินกับรสชาติยำ มัน คาดหวังมันจะเปรี้ยวกว่านี้ นี่ น้ำพริกปลาทูเห็ดโคน ต่อไปอันนี้น่าสนใจคือเป็นโรตีเป็นแป้งโรตีมากินกับแกงปูใบชะพูปกติแป้งโรตีอย่างเงี้ยเราจะเห็นกินกับพวกอาหารอินเดียและพวกแกงเป็นแกงกะทิแต่แกงชะพูก็เป็นแกงกะทินี่นะ เดี๋ยวลองดู
เฮ้ย มันไม่เท่ากัน อุ้ยเชี่ยร้อน
นี่ ก็ที่ผมชอบ เป็นเมนูที่น่าสนใจ
ตอนอะไร
จริงๆแกงปูใบชะพูแล้วก็ไอตัว แกงปูใบชะพูตัวไอ้น้ำพริกเห็ดโคนแล้วก็ผัดเผ็ดกวางอ่ะคือกินแล้วรู้สึกเลยว่ามันเป็นแบบอารมณ์แบบ feel พื้นบ้าน คือถ้าเกิดว่ามาที่การอยากกินอาหารพื้นบ้านร้านนี้ก็เป็นร้านหนึ่งที่ มีความ feel พื้นบ้านถึงเครื่องถึงเนื้อ ถึงเครื่องแกง แล้วก็ราคาครับ พอคุยได้เดี๋ยวขอดูหน่อยเท่าไหร่ นี่เลยไข่ตุ๋นเนี่ย180 บาทนี่ไข่ตุ๋นนี่180 บาทนะ ปลาช่อนเนี่ยตัวขนาดเนี้ย350 บาทนะ แกงปูใบชะพูโอ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์220 บาทตอนนี้ดูทางนู้น <laughs> ดูทางนู้น ไอ้จุ่มเท่าไหร่ 199 บาททะเลแม่งบ้าคลั่งมาก บ้าคลั่งมาก199 บาทจุ่มทะเลแบบอันนี้คือทีเด็ดเลย มาแล้วต้องโดนผมว่าเดี๋ยวมีไข่ตุ๋นยังไม่โดนนี่หว่า เฮ้ยไข่ตุ๋นมีกุ้งด้วย มีกุ้งมีปลาหมึกด้วย ร้อนร้อนร้อน ไข่ตุ๋นก็ดี เดี๋ยว จะลุมกันกินแล้วเดี๋ยวจะกระจายของไปแล้วเพราะว่าเราก็มากินเป็นปกติเอาของมาดูให้มันสวยๆก่อนใครที่มาที่นี่ผมว่าก็คงจะเป็นคนที่มาตามรีวิวตาม TikTok อะไรค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่มาที่นี่นะครับผมก็แนะนำอย่างหนึ่งว่าดูป้ายดูป้ายดูป้ายและดูป้ายอย่าไปดู GPS นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดดู GPS ผมมั่นใจว่ามันจะเลี้ยวมันจะพาเราเลี้ยวไปเข้าป่าเข้าบ้านใครก็ไม่รู้เดี๋ยวโดนยิงเอาไม่ดีเราเดินดูป้ายดีกว่าเราวิ่งตามป้ายเขาจะมีป้ายเป็นระยะคือไม่เลี้ยวตามป้ายตามป้ายตามป้ายเขามีป้ายบอกเป็นระยะระยะอยู่เราจะมาถึงที่ร้าน เท่าที่คุยกันมากับพนักงานที่เนี่ยเหมือนตอนดึกๆอ่ะมันจะมีเหมือนกับว่าเป็นโฟกซองเล่นด้วยก็เป็นบรรยากาศชิลๆนั่งสบายๆตรงบริเวณลานด้าน outdoor ด้านนอกแต่ถ้าเกิดมากลางวันอ่ะแนะนำว่า ลองโทรมาจองก่อนดีกว่าเพราะว่าห้องแอร์เขามีจำกัดถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จองมาก่อนอาจจะไม่มีที่นั่งที่กินได้อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ส่วนน้ำเล่นได้จุ่มๆเด็กๆก็น่าจะชอบแล้วก็มีที่ให้เด็กเล่นมีรถไฟให้เด็กเล่นด้วย ก็ประมาณนี้ก็เป็นร้านหนึ่งที่รวบรวม กิมมิคของกาญจนบุรีเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินรสชาติของอาหารยังคงความเป็น บ้านๆอยู่แล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นเจี๊ยบเป็นวุ้นเลยอันนี้พี่แพะชอบมากเดี๋ยวพี่แพะขอกินข้าวก่อนครับผม นะเป็นผัดมะเขือกับปลาช่อน signature ร้านเขาเลย ฮักเขา เป็น signature ของเขาร้านนี้ไอ้ร้านนี้ตัวนี้เลยแต่ว่าคือมันเราคาดหวังว่าส่วนใหญ่เรากินปลามันจะเคียงกับของเปรี้ยวไงแต่อันนี้มันกินกับมะเขือผัดน้ำมันหอย ประมาณนั้นประมาณนั้นได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พี่ขอ
ที่เฉยๆกับมันมีแค่ผ้าแซลมอนเพราะว่าพอเราคาดหวังกับรสเปรี้ยวอันนี้อาจจะดูทั่วไปแต่อันอื่นโอเคหมดเลยเดี๋ยวเพราะอาหารป่าผ่านหมดเลยฟันธง นะ
อร่อยอ่ะ
ใช่ไหม รสชาติมันดีนะไอ
ผักต้องกินกับผัก
อยู่ในกรุงเทพไม่มีกิน
ดูเยี่ย
อันเนี้ยในกรุงเทพไม่มีกิน
พอได้กุ้งไม่เอาใส่จานพอไข่ตุ๋นไม่มึงกูได้แต่ไข่เปล่าๆกับปลาหมึก
นี่ ไงแกงส้มเอ้ยไม่ใช่ไอ้ไข่ตุ๋นเป็นไงบ้าง ร้อน <laughs> ร้อนร้อน นะไข่ตุ๋นอร่อยคืออาหารที่นี่โอเคเลย
ขอเจียว ไม่แย่ว่าออกรสชาติดีเถอะ
คือส่วนใหญ่ถ้าไปคาเฟ่อันนี้บอกตรงๆว่าถ้าไปคาเฟ่ส่วนใหญ่คาดหวังอาหารไม่ค่อยได้แต่ที่เนี่ยเป็นคาเฟ่ที่คาดหวังอาหารได้
อาหารไม่เหมือนคาเฟ่เหมือนร้านอาหาร
อาหารใช่อาหารคือร้านอาหารเลยแล้วราคาก็เป็นราคาร้านอาหารที่ไม่ได้เป็นแบบราคาคาเฟ่ที่ราคาโดดไปเปี้ยงๆอ่ะก็ดูดิจุ่ม199 บาทบ้าไปแล้ว
กุ้งบานเลยตัวเบลอเลย
กุ้งเพียบเลยเมนูอยู่ไหนอะไอตัวเมนูอยู่ไหน
นะน้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาทูเห็ดโคนถึงแล้วแกงปูใบชะพูกลมกล่อมเลยแล้วผัดเผ็ดอันนี้รสจัด
แซ่บ
จัดเลยจัดเลย เข้มๆอ่ะเข้มๆเจ้มจนเจ้มจน
Yes.
แล้วก็นอกจากอาหารแล้วอ่ะเขาก็มีเค้กด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ตู้เค้กเขาเสียเขาก็เลยจะเอามาให้เราเลือกดูก็เด็กๆกินไปไม่ใช่เรื่องของเราเรามนุษย์น้ำตาลในเลือดสูง คุยเรื่องพวกนี้กับเขาไม่รู้เรื่องหรอก ยำผลไม้มีใครกินยังอ่ะ
ชิมแล้ว
เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะอร่อย
เป็นยำหรือ
ไม่หวานไม่หวานอ่ะมันนัวอยู่เป็นยำ
ปูเรากุ้งใส่ไปเนี่ย
นะ
ใส่ไปอีกใส่ไปอีกดูแล้วปลาหมึกฝอย
จริงๆนะโดนใจนี่น้ำพริกจริงๆน้ำพริกปลาทูเห็ดโคน ไม่หากินไม่ได้ในกรุงเทพอ่ะ
ลวกให้ใหม่
ส่วนจิ้มจุ่มที่นี่ผมว่ารสชาติมันแปลกๆนะ
แปลกๆ
มันไม่ใช่จิ้มจุ่มที่เราเคยกิน รสชาติมันไม่เหมือนจิ้มจุ่มที่เราเคยกิน มันไม่ใช่ต้มยำมันไม่ใช่จิ้มจุ่มมันก็ไม่ได้แย่แต่มันแค่เราไม่คุ้นน้ำจิ้มอร่อยป่ะไม่ได้ชิมเลยมีสองน้ำจิ้มให้เป็นแจ่วกับเป็นน้ำคล้ายน้ำจิ้มสุกี้เนาะ โอเคเดี๋ยว ลองชิมดูเดี๋ยวเราลองกินกับน้ำจิ้มดูว่าเป็นยังไง นี่กุ้งกุ้งจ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 ุ้ง จิ้มแจ่ว กุ้งเด้ง กุ้งดี ปลาหมึกก็เด้งปลาหมึกก็ดี วัตถุดิบดี แต่มันไม่ใช่จิ้มจุ่มที่เราเคยกิน แต่ไม่ได้แย่กินดี ชอบ ใช่มันไม่คุ้นลิ้นมันไม่คุ้นลิ้นมันไม่ให้สิ่งที่เราเก่งรอไว้ ก็สำหรับที่ร้านฮักเขาอะไรวะฮักเขาอะไรฮักเขาเบลเทนวิวใช่ปะนี่เราไม่ได้เตรียมฮักเขาการ์เด้นวิว ก็เป็นร้านอาหารหรือเป็นคาเฟ่ที่หนึ่งที่บอกว่าราคาก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแต่รสชาติก็จัดจ้านก็ไม่มีหรอกว่าผ่านมาทางนี้แวะได้ถ้าเกิดมากาญจนบุรีลองตั้งใจมาดูเพราะว่าคำว่าผ่านมาแวะมาที่นี่ไม่มีจริงแม่งลึกชิบหายดูป้ายให้ดีอย่าไปดู GPS นะครับผมแล้วก็เบ็ดเสร็จมื้อนี้ไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าไม่น่าจะโหดร้ายเท่าไหร่นักก็สำหรับช่องแพะแทะโฟมยังไงช่วงนี้กลับมาออกคลิปถี่ขึ้นแล้วยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีหาอะไรกดแม่งให้หมดเถอะนะแล้วก็เจอคลิปต่อไปแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ไปเร็ว